คือบอกก่อนว่าวันนี้ว่างมากแหละ ไม่อย่างนั้นคงไม่ชวนเปรี้ยวทำขนม
จริงก็คงคิดอย่างนั้นเหมือนกันอะ
ก็คงคิดอย่างนั้นเหมือนกัน
<laughs> คิดไง บอกว่าเปรี้ยวทำขนมกันเถอะ
จะรอดไหมก่อน ไม่รู้เรื่องอะไรเลยกับขนมกินเป็นอย่างเดียว
กินเป็นอย่างเดียว
ก็เราเห็นเปรี้ยวชอบกินขนมเฮ้ยลองชวนเปรี้ยวทำขนมดู
เป็นฝีมือของตัวเอง
สวย
วันนี้เราจะทำบัวลอยกัน จะไม่ใช่บัวลอยแบบ
ๆธรรมดาเราไม่ทำ
ง่ายๆธรรมดา ธรรมดาเราไม่ทำ เราจะทำแบบ advance บัวลอยคิตตี้บัวลอยแบบดิสนีย์
เออ
บัวลอยมิกกี้เมาส์
เออ
บัวลอยแบบเวอร์เวอร์
นะ
ทำได้ไหม
ทำไม่ได้
เดินแมคโคร เอ้ยเจอแป้ง ก็เลยเอ้ยทำบัวลอยดีกว่า นี่ก็เป็นแป้งบัวลอยนะคะ
ซื้อมาถูกเนาะ
ฮะ
ซื้อมาถูกเนาะแป้งบัวลอยนะ
ถูก ใช่ปะวะ ใช่
อันนี้ก็เลยมีสีผสมอาหารมาให้ด้วย
สีน่ารักเราเรียกว่าอะไรนะ
พาสเทลเหรอ
เออ
อ๋อ
วันนี้เราจะทำบัวลอยแบบว่าเป็น feel แบบพาสเทล
เอาง่ายๆเลยนะ ทำอะไรไม่เป็นเลยก็เลยคิดว่าจะทำแค่เป็นรูปดอกไม้แค่นั้น
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราลองมามโนดูว่าดอกไม้จะได้ไหม
โอเค
ทำเป็นรูปข้าวโพด
รอ
ใช่
โอเครอดู
จะเป็นข้าวโพดหรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ยข้าวโพดหรือเป็นอะไรเดี๋ยวรอดู
เออ
โอเคเราว่างมากแหละ งั้นเดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า
เตรียมแป้งเอาไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือกะเอา กะ
ไม่มีสูตร
ไม่มีสูตร ก็คือประมาณเอาว่าประมาณนี้แหละ ขั้นตอนแรกก็คือผสมน้ำอุ่นเลย ต้องให้มันเกาะตัวเป็นก้อนที่สามารถปั้นได้
โอ้โหเราใส่ให้ฉันไปเยอะเลยนะ เป็นก้อนแล้วค่ะก้อนล้วนๆไม่ได้ปะ
ได้ ค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆ
งานบ้านงานเรือนเท่ากับศูนย์
เออ ก็นิดหน่อย ติดนิดหน่อย มือเลอะละ
อยากลองเล่นด้วยได้ไหม
<laughs> ได้
เฮ้ยแล้วมันล้างออกไหมอะ
ล้างออก 2 วันอะล้างออก
แล้วไงอะถ้าทำเป็นดอกไม้ทำไงเอามันไกลมาตัด
ไม่มึงต้องปั้นกลมๆ
นี่ไงกลมไหม
ไม่ใช่กลมแบบนั้น กลมๆไปเลยอะ
อ๋อ
ปั้นกลมๆอะ แล้วก็เอามาเรียงต่อกัน
อ๋อมันกลมๆเล็ก
เออ ทำกลมๆเล็กๆ
กว่าเขาจะทำให้เรากินได้เหรอ
เหมือนมังคุดอะ
ๆก็มันยังไม่มีตรงกลางของตรงกลางหน่อยดูนี่ ดอกไม้ของเรา เมื่อกี้โชว์ให้ดูแล้ว เมื่อกี้โชว์ให้ดูแล้ว อุ๊ย แก
ใช่มันยังอยู่บนโต๊ะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ออกเรือนได้อยู่ไหมคะ
อุ้ยน่ารัก แต่งกลีบด้วย อะไร
ทำให้หน่อย
ทำอะไร
สีเขียว
ทำสีเขียว ก็ทำเองดี
มือมึงเหลืองแล้วไง
เอาไม่อยากมือเลอะ
พาสเทลไง มือกูเนี่ย เลอะแล้ว
มีดอกไม้ก็ต้องมีใบไม้
นี่ใบไม้
นี่ข้าวโพด
ตอนนี้ต้มน้ำก่อนนะคะ
น้ำเดือดหรือยังทัศนียา
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้อะไรคะ
ใกล้แล้วค่ะใกล้ไหม้แล้วค่ะ
<laughs>
นิดนึง
อีกนิดนึงเนาะ
เพื่อนบอกล้างออก
แก๊สหมดจ้ะแม่
ติด
เฮ้ยทำดีๆ ไข่ดาวฉัน
ติด
เฮ้ยไม่แล้วมั้งเนี่ย
ฮะ
เดือดไป ลดไฟหน่อยลดไฟหน่อย
อุ้ยดอกไม้ฉันน่ารักเหรอ
โหชมแต่ของตัวเองอะ
อุ้ยซูชิน่ากินเวอร์ตักได้เลยเหรอ
ออกได้เลย แล้วเอาไปพักเอาไว้ใน น้ำเย็น นี่น้ำเย็นเตรียมไว้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
ถ้ามันลอยขึ้นมาได้แล้ว แปลว่าแป้งสุกละ
ตัวอะไรอะกี้
เฮ้ย ทำไมมันติดกันน่ะ
ตัวอะไร
แป้งบัวลอยก็สุกเรียบร้อยแล้วเอาไปพักไว้ในน้ำเย็นนะคะ
ก็จะมาทำตัวส่วนของน้ำกะทินะคะ
ใช่
ซึ่ง เราก็จะกะเอานะว่า
จะเอาอีกแล้ว
กะเอาอีกแล้ว ก็คือรู้แค่ว่า
มันใส่กะทิ ใส่น้ำตาล น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ ประมาณนั้นแหละ ก็เดี๋ยวลองดู
อ้าว
สักพักกระเฉาะใส่หัว
เป็นการทำบัวลอยที่
ไร้สูตรเวอร์
ใช่ไร้สูตร นี่ก็คือน้ำตาลปี๊บ โอ้โห แข็งมากเพื่อน แล้วก็น้ำตาลทราย
โอ้ย
เฮ้ย
กี้
มันหก
ไม่กินแล้ว
ไม่เป็นไรมันอาจจะไม่หวานก็ได้ ลองดู มันอาจจะไม่หวานก็ได้ ลองดู
เฮ้ยมันเยอะไป
น้ำตาลมันเก่าแล้วมันอาจจะไม่หวานก็ได้มันเก่าแล้วมันอาจจะไม่หวานก็ได้
เกี่ยววะเอาออกนิดนึงได้ปะ
ไม่ลองทำก่อน
ขอร้อง
ถ้าหวานไปเราเติมน้ำ
โอ้โหจะไม่หวานได้ไงเนี่ย
ตามสูตรเขาใส่เยอะกว่านี้อีกนะ
ไม่จริง
อันนี้คือแบบลดทอนแล้วนะ
โอ้ย
เฮ้ย
กี้โอ้โหจะไม่หวานได้ไงเนี่ย เอาเมื่อกี้ไม่ใช่กะทิเหรอ
กะทิเหมือนกัน
อะไรวะ
แต่เป็นกะทิคนละแบบ
มันต้องใส่สองอย่างเหรอ กลัวหวานใช่ไหมพูด
ไม่ก็อยากใส่แบบกระป๋องแล้วก็ใส่แบบ
อันนั้นน่ะ
อยากให้คนดูมาดูใกล้ๆว่าตอนนี้สีมันเป็นยังไง ทำไมมันน้ำตาลอ่ะ ท่านผู้ชมทางบ้านใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะ
ก็น้ำตาลทรายแดงมันหกไปทัพพีหนึ่ง
เออมันก็คือสูตรของเราแหละเนาะ ประมาณนี้แหละประมาณนั้นแหละ
ประมาณเอาประมาณนี้แหละ
โอเคอ่ะพี่ชิม <laughs> อย่าแอบนะ
ยังไม่หวานเลย
จริงเหรอ เป็นไปไม่ได้
อร่อยอร่อยอร่อย
ไปปะ
ได้แล้วแหละ
สุดเกิน
ไข่ดาวเลยเทไปหมดเลยอะ
ไข่แตก
ก็ป้อนของเขา หอมปะ
อุ้ยหอมหอมหอม
ดอกไม้น่ารัก
นี่ไข่ดาว
อืม
อืม
โอเคไม่หวานมาก
เคยกินบัวลอยมาก่อนหรือเปล่า
เฮ้ย
อร่อยกว่าเจ้าอื่นที่เคยกินหรือเปล่า
<laughs> ไม่ แต่ว่าบัวลอยที่ร้านอ่ะเหมือนเขา ใส่น้ำตาลในแป้ง
ใช่เพราะว่าบางทีบัวลอยอ่ะแต่ละสีอะเขาทำจากฟักทองบ้างทำจากมันม่วง
ซึ่งมันจะหวานอยู่แล้ว
ใช่มันจะหวานแต่อันนี้แป้งของเราคือไม่ใส่น้ำตาล เฮ้ยอร่อยอ่ะ มันนุ่มมากเลยอ่ะ
แต่มันนุ่มจริง มันนุ่มละมุน
มันนุ่มมาก
เราต้องเอาไว้ตรงนี้มันถึงจะโฟกัส เห็นไหมคะ
มันดีอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยมันดีอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
เอออดกินเลยอ่ะโชว์ให้ดู
กินเข้าไปเดี๋ยวกินเข้าไปกินเข้าไป
เฮ้ย พิงกี้ นุ่มไหมทุกคน
<laughs> อีเปรี้ยวน่าเกลียด
ถือว่า ผ่าน
อะไรถือว่าอะไร
ผ่าน
ถือว่า
ผ่าน
ผ่านผ่าน
ผ่านผ่าน
ทุกคนลองทำกินเองได้ง่ายๆนะคะเพราะว่ามันสนุกด้วยเนาะปั้นอ่ะ
ที่สำคัญคือปลอดภัยด้วย
ใช่ปลอดภัยเลยเพราะว่าเป็นขี้มือเราเอง
ใช่
อร่อยว่ะ แต่จริงๆมันยังไม่หวานมากอะเนี่ยมันหวานได้มากกว่านี้อะ
พอแล้ว
เหรอ อันนี้ทำง่ายมากทุกคน แค่ซื้อแป้งบัวลอยมาแป้ง
ผสมน้ำแล้วก็ปั้น
ใช่ แป้งบัวลอยของอันเนี้ยเอราวัณ
ผสมน้ำอุ่นแล้วก็ปั้นแค่นั้นเลยง่ายมาก
อืม เอาจริง
หนูอยู่บ้านว่างๆนะคะหนูไม่มีอะไรทำหนูก็เลยพี่แม็กกี้ค่ะให้หนูทำอะไรบ้างได้ไหมคะ
เดี๋ยวน้องเตรียมไปล้างจานแล้วไปล้างจานต่อนะ
เฮ้ยอันนั้นไม่ใช่แล้วถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างที่มีประโยชน์
แล้วก็เสียเวลาล้างจานมาก
แล้วก็ถูกสุขอนามัย
<laughs>
ฝึกศิลปะฝึกสมาธิ
ฝึกแบบว่าใช่ฝึกสมาธิได้ด้วยนะตอนที่เปรี้ยวนั่งปั้นดอกไม้อ่ะ5 ดอกอ่ะใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงครึ่ง
เวอร์
จินตนาการแบบล้ำลึกมาก
เขาไม่ได้มีแค่ดอกไม้ธรรมดานะเขาทำเป็นเส้นๆเป็นแบบเกสรด้วยเป็นกลีบดอกไม้แบบคืองานละเอียดมาก
เออ ช้าแต่ชัวร์
เออช้าแต่ชัวร์เห็นไหมว่ามันออกมาอร่อยมาก
เออ อ้าวนี่ลืมทาปากอ่ะ
หืม
ใส่แมสเนี่ยเลยไม่ได้ทาปาก
ทาสีนูดไม่ใช่หรอ
ก็ทาสีนู้นกันดูถือดูป่วยกัน <laughs> เพิ่งเห็นว่าเอ้าป่วย
ก็ยังไงก็ฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพรักษาความสะอาดด้วยนะคะ ใส่แมสนะคะ ล้างมือกันบ่อยๆ พกเจลแอลกอฮอล์นะคะ อันดับเปรี้ยวมีอะไรฝากไหมคะ
ไม่โยนให้เลยอ่ะ
ปึ้ม
ก็ฝากช่องของเปรี้ยวด้วยนะคะผมจะมีคลิปใหม่มาอัปเดตแล้วค่ะ
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนอะไรนะอะไรนะ
หายไปนาน หายไปนานเพราะว่า ล่องลอยอยู่ค่ะวิถีสล็อต ช่องเปรี้ยวสล็อตนะคะ <laughs> ช่องเปรี้ยว
ต้องเปรี้ยวสล็อต
NP นะคะฝากด้วยนะคะให้กี้ขึ้นเอาไว้ไปกด subscribe กันได้นะคะ
ใครที่ชอบแล้วก็ใครที่อยากให้เรา ทำอะไรอีก <laughs> ก็คอมเมนต์มาเราอาจจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ
ก็คอมเมนต์มา ใช่
แล้วแต่
แล้วแต่เรา
เรานะคะ
<laughs> คอมเมนต์ได้ค่ะแต่ทำอีกทำไม่ทำอีกเรื่อง
ทำไม่ทำอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
<laughs> ทำได้ไม่ได้อีกเรื่องเหมือนกัน
ใช่ค่ะใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มานะคะ บ๊ายบาย